ไม่เข้าเลยยัดโอ้ยแปะยัดเบียดดอกนี้เป้าแดง ใส่สะบงกันปงอันตี ตู้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนาน อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ และหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
ก็มาอยู่กับหน้าเกม Caishen นะทุกคนนะ พาทุนกันมา 3,000 เนี่ย วันนี้เราจะมาเป็นสายฟรีกันนะครับเดี๋ยวมาจัดกันดูว่า อาแปะของเรานะครับในช่วงของ lucky นี่จะทำกำไรได้ไหม ก็คาดหวังว่าจะแตกในช่วงของ lucky สักหนึ่งรอบนะทุกคนนะ ว่าไงเพื่อน โอ้ยไม่มาเลยว่ะ สังเกตดูนะฮะถ้าเราจะมาซื้อ ฟรีสปินกันก็จะเริ่มต้นกันที่แบบ bet สูงๆกันนะฮะ อันนี้นะครับอันหนึ่งเหตุผลข้อแรกเลยนะครับถ้าเราตั้งใจที่จะซื้อแล้ว เริ่มต้นจาก bet สูงๆเนี่ยก็คือเราหวังที่จะให้มันแตกนอกเผื่อมันจะเข้านะ เผื่อมันจะเข้าเพราะว่าเราไม่สามารถ คาดคะเนได้ว่ามันจะแตกใหญ่ไหมข้างนอกนะฮะ เพราะฉากถ้ามันเข้าก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ ทั้งนี้นะครับดวงส่วนหนึ่งนะครับ เทคนิคส่วนหนึ่งแล้วก็ช่วงเวลาส่วนหนึ่งนะฮะ เปอร์เซ็นต์ก็มาแบบไล่เลี่ยกันนะครับ เอามาใช้ในการเล่นนะ bet 20 auto กัน30 รอบเนี่ยเอาเล่น ว่าไงเพื่อน ประทัด2ช่องไม่ตกนะ เฮ้ย โอ้ยเสียดายเอาแปะข้าวจัดไปหนึ่งดอกไอ้เพื่อนเอ้ย เห็นไหม นี่ถ้าอยู่ bet แบบ bet 40 bet สูงขึ้นไปอีกนะ มีลุ้นเนี่ย แปะมาขนาดนี้เนี่ย โอ้ยไม่มาแล้วว่ะ ไปเพื่อนไป โอ้ยประทัดดอกนี้216อีกนิดนึงไหมเพื่อนอีกนิดนึง แม่นะแม่ เนี่ยมันโอ้ยไปอีกหนึ่งรอบเวียนไปก็เวียนมาชัดไปดีแม่โย้ย <laughs> เห็นไหม นี่มันสุดตรงเนี้ยมันสุดตรงเนี้ย เอาว่าสิงโตโลกไอ้คิงแม่เคไม่ตกเลย 3-4 ดอกนะครับแตกมาโชว์หัวมาดีนะฮะ ซื้อฟรีเข้ากันสักหน่อยหนึ่ง มันต้องมานะต้องมานะ เราจะมาหมุนฟรีกันนะครับวันนี้จะมาแบบว่า ในการซื้อฟรีสปินนะครับถ้าเกิดเราตกหลุมดำตรงไหนเนี่ยรอบต่อไปที่เราซื้อเข้าเราจะปั่นไม่ถึงตรงนั้นนะเราจะหมุนไม่ถึงตรงนั้นโอเคไหม ลองดูนะฮะลองดูมาแบบใหม่ๆเลย เท่ากับว่ายอมเสียหนึ่งไม้นะแต่ถ้าเกิดมันตัน20ก็ถือว่าคุ้มนะฮะ ยอมเสียหนึ่งไม้เนี่ยลองวิธีใหม่ๆกัน ยังไงเพื่อน เย็ดเปียดไม้แดกเลย เหี้ยไม้แรกแดกกู โอ้ยอะไรยังเฮ้ย ยาว เพื่อน จัดฟรีสปินกันไปเนี่ยฮะ เข้าปุ๊บใส่ปั๊บเลยนะครับ เข้าปุ๊บก็ซื้อเลยมา ไปเพื่อนเอ้ย โอ้ยเฉียดชิวเหลือเกินยัดเปียด เรากันต่อเนี่ยฮะ ข้างบนว่าไงเพื่อน ใช้สูตรแบบ2x2 ใช่ไหม14ต้องมานะฮะ ไปยาวๆไอ้สบายสบาย ไหลกันไป14ล่างว่าไงเอ่ย โอ้วิบวับ16เพื่อน16เพื่อน ยังไง เอ้ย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  โอ้กลัวแวงไปหมดละ16 คูณ 16นะฮะกับเป็น20อ่ะลุ้นกัน โจหัวมาดีครับได้ตัวเคนะ อ่ะตุ้มหนึ่งแรกเลยตุ้มดอกแรกตุ้มดอกแรกตุ้มหนึ่งแรกเก็บเปียด <laughs> อ่ะไปกันต่อเนี่ยเราเรื่อยๆ ไปเพื่อน วิส โอ้ยไม่มาว่ะ โอ้ยไม่เข้าเลยยัดโอ้ยแปะยัดเบียดดอกนี้เป้าแดง ใส่สะบงกันตรงอันตี ตู้ บัมบัมบัม สุดๆไปเลยเนี่ยทุกคน แหม บอกโจ้หัวมาดีนะ จัดไป ยับยับดอกนี้8576โอ้ยเราถึงหมื่นอีกแล้วเพิ่งจะมาได้ไม่นานเนี่ย สับกันไปที่เป็นหมื่นอีกแล้วนะถึงหมื่นแน่นอนแล้วนะครับ ที่เหลือให้เป็นกำไรเนี่ยให้มันเข้าอีกสักนิดหนึ่งถึงหมื่นแน่นอน ยึด เอาให้ถึงหมื่นเพื่อน 9,000 แล้ว 9,000 แล้วไงเพื่อน อีกนิดนึง โอ้ยมีตกเย็ดเปียด ประทัดดอกนี้192อ่ะ10,000เรียบร้อยเนี่ยโอเคต่ออีกหนึ่งดอกเพื่อนยังไง เอ้ยไหลแบบน้อยนิด โอ้มีอีกหนึ่งดอกเนี่ย <laughs> ยับแน่ยับแน่ ความสุดมันอยู่ตรงนี้แล้วทุกคน ไม่ได้มากันบ่อยเนี่ยหนีแปะอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะ หมุนสุดท้ายว่าไงเพื่อนแถมหน่อย โอ้ยไม่ให้แล้วนะ16 คูณ 16นะครับกับเบ็ด20นะเราซื้อกันไปที่ 1,000 เนี่ยฮะแตกมา10512กำไรมาที่ 9,512 นะทุกคน เฮ้ย สุดไหม ความสุดมันอยู่ตรงนี้แหละ เว้นช่วงกันสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเหลากันต่อนะฮะ เดี๋ยวเหลากันต่อนะ สบายใจนะ น่าจะคิดถึงกันนะครับเราไม่ค่อยมาแต่มาเฉย ใช่ เรากันต่อนะทุกคน ปรับเบ็ดกันไปที่40นี่ครับ เบ็ด20ก็จ่ายก็โอเคแล้วว่าจ่าย work จ่าย work จ่าย work แตกหนักอยู่นะ โอ้ย ประทัดดอกนี้เหมือน เครื่องติดแล้วนะทุกคนเครื่องติดแล้วนะครับ กำไรมาแบบนี้หมุนกันดี ยังไง อ้าว เยอะเริ่มหมุนค้างนานเลย เฮ้ยโอเค โอ้ยมาทางช่องหนึ่งไม่ตกยึดเปียด ซื้อฟรีสปินกันอีกหนึ่งรอบนะฮะรอบนี้เราซื้อกันที่ bet 40นะครับ 2,000 นะทุกคนนะ ความหมุนแล้วมันแตกดีความหมุนแล้วมันแตกดีไปเพื่อนคูณ10ไปดิ คูณ12ไปดิ <laughs> ยับนี่ โอ้ย โอ้ย14ไปดิเฮ้ยโอ้ยโอ้ย16ว่าไงเพื่อน ไหลๆไปดิ ไอ้ ขยี้10ต้องมาแล้วนะทุกคนนะ เฮ้ย12ว่าไง โอ้โหหมุนแบบนี้ ยังไงเพื่อน14 14โอ้โห เฮียดเปียด 2,000 กู ตกดำแม่ย้อย ไอ้ย้อย มา ไปอีกสักนิดหนึ่งเพื่อน อีกสักนิดหนึ่งเพื่อน น้อยนิดเหลือเกินนะทุกคนนะ เฮ้ย จัดกันอีกหนึ่งดอกนะฮะ ไปกันแบบยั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 บ คูณ10ว่าไงเพื่อน ใสๆเพื่อนใสๆใสๆ ใสๆเพื่อนใสๆ10ต้องมาแล้วนะข้างบนยังไง โอ้ยหมุนลื่นลื่นปลืดปลืดเลยปลืดปลืดปลืดเลย12จัดไปดิ มาดิ มา12คูณ12เนี่ยฮะ กับเบ็ด40นะครับเราซื้อเข้าที่ 2,000 เนี่ย ลุ้นยาวๆเลยนะครับ ไม่โอ้ยวายชักดอกนี้ว่าไงเพื่อน1ดอก3504อีก1ดอกไหมอีก1ดอก984ยังไงอีก1ดอกไหม โอ้ จัดมา1ดอกเนี่ย4824นะครับ super mega win เนี่ยดอกนี้ ยังไงต่อไหม โอ้ย นี่เราคืนมาหมดแล้วทุกคนนะยังไงเพื่อนอีกนิดนึงโอ้มี1ดอกเนี่ยฮะ ยอดแตกอยู่ที่5712นะครับกับอีก7หมุนนะครับทุกคน มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย แซมแซมไป โอ้โหวายดอกเมื่อกี้2ช่อง ใส่โอ้ยดอกนี้1152ยังไงต่อไหม อีกสักนิดหนึ่งเพื่อน อีกสักนิดหนึ่งเพื่อน อุ้ย ฉาบไม่มาเนี่ยช่อง3เนี่ย พี่ฉาบของเราไม่ตกเนี่ย มา เฮ้ยชืด วุส ยังไงเพื่อนต่อไหม ประทัดดอกนี้5664ยังไงอีกนิดหนึ่งเพื่อน โอ้โห2880โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใส่สบงทงอันติคิว เป่าแดงเพื่อนออกมาโอ้ยใส่สบงทงอันติ ตุ้ม10272แล้วยับยับนะทุกคนนะ ไปกันไปที่17880เนี่ยเราซื้อกันมาแค่ 2,000 เอง เอาแปะทำกำไรให้เราอีกแล้วนะทุกคนนะ <laughs> โอ้ยยับยับดอกนี้ใสๆนะ ใสๆวัยรุ่นชอบ <laughs> เฮ้ยสบายใจเนี่ย แม่ โอเคล่ะคิดว่าจะ ไม่ต่อแล้วล่ะคลิปมันก็โอเคแล้วนะก็ถือว่าได้นะกำไร เฮ้ยโอเคนะใครชอบคลิปนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับเฮียด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเลยนะครับฝากกดติดตามช่องของเฮียด้วยนะฮะแล้วมาเจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะมาด้วยเกมอะไรและทุนเท่าไหร่แล้วมาในช่วงของลัคกี้เวลาไหนนะฮะสำหรับวันนี้ก็ไปกันก่อนนะครับทุกคน ลาอะไรเขาเรียกนะฝันดีราตรีสวัสดิ์ตอนบ่ายๆนะครับบายเลยนะฮะ
My fever's rising down inside.